เอาล่ะ ปิดท้ายด้วยข่าวประชาสัมพันธ์ อันนี้เป็น QR code ของ ทางมูลนิธิเนาะนะสแกนบนหน้าจอกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวรออบรมนะคะ ในปีถัดไปประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมนี่แหละ แต่ลงทะเบียนตอนนี้ลงทะเบียนได้ตลอดเลยนะคะ ชักชวนกันเข้ามาค่ะเยอะๆเลยนะคะ มาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ มีการประกาศรับสมัครคนพิการเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไป 2 อัตรานะคะ เป็นทำงานในส่วนของงานราชการก็ค่อนข้างมีความมั่นคงทีเดียวนะคะ พนักงานราชการในตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ด้านเทคโนโลยีชีวภาพนะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่ 2 ตำแหน่งนักวิชาการพาณิชย์ค่ะ คุณสมบัตินะคะ ต้องได้รับวุฒิปริญญาตรีหรือคุณวุฒิอื่นที่เทียบเท่าได้ เป็นผู้พิการประเภทและหลักเกณฑ์ความพิการของประกาศกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์นะคะ รีบไปสมัครกันเลยนะคะ ถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ รับสมัครถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้ค่ะ ผ่านทางเว็บไซต์นะคะ ipthailand.thaijobjob.com ค่ะ นี่เลยนะคะ และเราก็ไม่ลืมที่จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีค่ะ ที่จะได้รับแก้วอุณหภูมิ เก็บอุณหภูมินะคะ ทั้งร้อนทั้งเย็นเนี่ยค่ะ ไปให้คุณผู้ชมนะคะ ถึงบ้านเลย วันนี้ผู้โชคดีคือคุณวนิดาโพวันนะคะ คุณวนิดาโพวันแสดงความยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวรอรับแก้วนี้ได้เลยนะคะ เอาละวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม และต้องขอขอบพระคุณนะคะ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ขอบคุณล่ามภาษามือของเรานะคะ น้องนุชสุดสวยนะคะ และกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ รายการของเราอาสามาช่วยเพื่อคนพิการในช่วงเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปต่อจากรายการอาสาหาธรรมกับพี่ปุ๊กอนุมาเกษตรพืชผลนั่นเองนะคะ เกมพร้อมทีมงานและน้องนุชนะคะ ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ